เอาละครับ หลังจากที่เอสได้ทำการเคลียร์ Timeless Trial Triple S Ultimate ตามฉบับโพธาแล้ว เอสก็จะมาเคลียร์ Quad Double S Ultimate ตามฉบับโพธาอีกเช่นกัน ซึ่งหน้าตาของบอสวันนี้ก็คือ ลุงหนุ่มผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งจักรวรรดิแห่งเรกา Bernhardt นั่นเองนะฮะ ซึ่งหน้าตาของด่านมันจะเป็นยังไง เรามาเช็คโบนัสกันก่อน โบนัสของสัปดาห์นี้ก็คือ เหล่าทีม Mythical ซึ่งมีโพธาตัวเดียวคืออาเมดา oh my god จะเล่นยังไง เพราะจะไม่เคยเอาอาเมดามาลงในพวก Ultimate เลยสักกระดานอ่ะ ก็ได้เห็นใจ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า งานนี้เอสเชื่อมั่นว่าโพธาถึงไม่มีโบนัสเอสก็ทำได้เหมือน week ที่ผ่านๆมา โดยกฎ Time Law ก็จะมีประมาณนี้มีผลต่อทุกคนก็คือ ถ้าอยู่กับเพื่อนในระยะ 2 ช่องก็จะทำให้ Attack Defense มันเพิ่ม 20% ซึ่งแน่นอนว่า เราอ่ะจะต้องแยกเพื่อนมาและเรา ก็ทำการตีมันให้ตายเลย ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า ยากไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะมา โอเค มาดูหน้าตาศัตรูกันก่อนนี่ หลักๆก็จะมี Bernhardt เนี่ย ซึ่งหลักก็จะมี talent ที่ พวกเราเกลียดมากเลยเนี่ย ถ้ามีศัตรูมาอยู่ในออร่าของเบิร์นเนี่ย ก็ถือว่าลด Attack กับ Def ไป 15% ซึ่งใครๆก็แบบขยะแขยงเบิร์นมากอะ่ะ <laughs> บอกตรงๆเลย แล้วมันมี flag buff ที่น่ากลัวก็คือถ้าไปตีตัวชนะทางนี่คือ damage จะเพิ่ม 20% บอกเลย น่ากลัวจริง แล้วก็มี Sword Dance ซึ่งเป็น AOE ที่แบบรำคาญมาก ซึ่งมันไป combo กับ Rupture ที่ทำให้ fix ต่อเนื่องได้อีก ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนว่าโชคดีที่เบิร์นมันไม่มี Hegemony งานนี้ก็เลยดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะฮะ ส่วนตัวที่ 2 Emilia โดยหลักๆก็จะมีเนี่ย Holy Guard ซึ่งเปลี่ยน MDef อ่ะ 1.6 เท่าไปแทนที่เป็น Attack ก็มีประมาณนี้ ส่วนใหญ่ระวังเรื่อง Passive Fair Fight ซึ่งถ้า Defense ของ Emilia มันเยอะกว่าศัตรูและเลือดของ Emilia เนี่ย คือเลือดของ unit อะแม่ทัพรวมทหาร 90% Emilia จะทำการตีก่อน เพราะว่ามันคิดเงื่อนไขประมาณนี้ แต่ของซากุระมันจะต่างกันหน่อยคือของซากุระจะเน้น skill ดูก่อน นะฮะ แล้วก็มีท่า Justice ซึ่งแปลงท่าเป็น Holy Guard เหมือนกัน ก็มีประมาณนี้ และที่สำคัญก็คือเป็นอมตะเหมือนกับวากัสพ่อของเธอ นั่นแหละฮะ พ่อล้นใจดีของเธอ ส่วนอีเมลด้า หลักๆก็มี talent ฟาแซ่ แล้วก็ จริงๆถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวแต่จริงๆมันมาเป็นบท heal มากกว่าฮะ ซึ่งท่าที่เราต้องระวังคือระวังไอ้ท่า Thunderstorm ซึ่งแน่นอนว่าโชคดีเธอติด Dwarf Adventurer ก็จริง เพราะว่า Dwarf Adventurer มันล็อกให้เธอยิงเป้าหมายเป็นเส้นตรงเท่านั้น ยิงทะแยงไม่ได้ ซึ่งไม่ต้องกลัวว่า เธอจะยิงทะแยงใส่เราโดยเฉพาะเรื่อง AOE แต่ให้ระวังว่า ถ้าโดนยิง มันจะแรงมากนะ ถึงตาย เพราะว่าทหารเนี้ยมันใช้ combo กับ AOE ได้แรงมากๆ เรียกว่าเป็นทหารธนูสำหรับ AOE ส่วน Betty เนี่ยก็ไอตัวดีเลยที่ทำให้พวกเราไม่สามารถเล่นทีม AOE ได้ เพราะว่ามันลด damage AOE 30% ซึ่งโหน่ากลัวมาก นิยมใช้ในบ้านการ arena ทุกสถาบันติด Betty กันหมดเลย แล้วก็จะมีนี่ท่า Savage Attack ซึ่งเป็นท่าหลักที่ซิกมาของเอก็มีนะ แต่มันต้องไปยิงตรงพื้นที่มี terrain น่ะ def อ่ะมันจะทำให้ stun ได้ และก็จะมีนี่ Iron Fist ที่เป็นการ์ดเพิ่มพลังการ์ดกายภาพเพิ่มพลัง Attack แล้วก็เอา 7% ของ Attack ไปแทนที่ Defense ส่วน Sword Blade ก็จะเป็นแบบว่า ถ้าเราไปตี ทำ damage ได้ก็จะทำการ AOE 1 วงแหวน มันคล้ายๆกับ Awake ของ Ares อ่ะ คล้ายๆ Fearless Hurricane แต่ Fearless Hurricane มันดูดก่อนแล้ว AOE ส่วน Crystal Molder อันเนี้ยเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า เพราะว่า ถ้าเราเอาเวทไปสวนนะ มันเคาน์เตอร์แบบสะท้อน dam ทีแบบเยอะมากอ่ะ อันนี้อันตราย ส่วนเอเบิร์ด ไม่เหมือนกับอีเมลด้านะ นี่คือ AOE ทะแยงได้ ซึ่งให้ระวังเนี่ยคือมี Discreet My Ball กับ Acid Burn ระวัง AOE ทุกชนิด เพราะมันมี talent fix dam ได้เมื่อทำ damage อันเนี้ยไม่ค่อยชอบเลย อันตราย แต่เรามีวิธีแก้มือ เราจะใช้นี่ ถ้าพวกของมันมาอยู่ที่เรา เราจะสร้างกับดักโดยการให้ Ledin นี่ ใช้ Righteous Duel ดึงมันมา เนี่ยเป็น Awake ใหม่ที่ทำให้ Ledin นี่ได้เปรียบมาก และเริ่มจะใช้งานมากขึ้น เราดึงศัตรูตัวหนึ่งที่ถูกกะ เพียงเท่านี้เราก็ ทำให้เขามาหาเรา และโดนเราดูดเข้ามาหาเขาเอง ประมาณนี้ แล้วก็ นี่ อย่างเลียนากับ Matthew ก็นี่เลียนาก็จะมีนี่ Summon Sky Archer กับ Matthew ซึ่งมี Awake ในการ summon เพื่อเป็นของสังเวย ให้ Yusuke เนี่ยโกรธ พอ Yusuke โกรธใช่ไหม มันจะทำให้ติด buff Anger ทำให้ Attack Def มันรุนแรงขึ้นทำ damage โคตรจะแรง นี่คือไฮไลท์เด็ดที่เอต้องใช้เรื่องของการ summon เข้ามาช่วย เอาล่ะ แล้วก็พก Tiaris มาช่วยนี่เร่ง Miracle Attack Blessing ต่างๆ นานาอะไรก็ว่าไป ก็ถ้าพร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับผม มา เดี๋ยวก่อนนะฮะ ขอเอสชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บแป๊บเหมือนโน้ตบุ๊กแบตจะหมดขออภัย โอ้ มา ต่อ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 มา ก่อนอื่นเลยเราเปิด Danger Zone นี่ เดินมานี้ Summon Sky Archer ตรงนี้ เพื่อให้เดิน Burn เดินมาตี ถ้า Bernhardt ไม่ buff นะ คือเป็นโอกาสทำเกมที่ดีเลย เพราะเราไม่อยากให้ Burn มันทำ damage ชนะทางใส่ แล้วจากนั้นนี่ ปึ๊บ Psychic Eruption โอ้ย <laughs> แล้วก็นี่ ไป Ledin คุณไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอาประมาณนี้แล้วกัน นี่ เอาล่ะ Matthew flag buff แล้วก็ใช้ผลของคิงคาวเพิ่มพลังให้ Yusuke หน่อย แล้วก็นี่แจก Attack Blessing ให้ Ledin เพื่อที่จะได้ดึง Bernhardt ได้ง่ายขึ้น เอาล่ะ มาแล้ว ตอนนี้ Betty กาดพวกนี้แล้วนะฮะ โอเค ยังไง Bernhardt ก็ยังกาดอยู่เหมือนเดิม
これでも食らいなさい。
<laughs>
ご命令を。
จังหวะดีเลยฮะ ต่อไปเราก็ทำการนี่ ดึงมาเลยฮะผม Righteous Duel Hasdo นี่แหละ มาแล้ว บอกไว้ก่อนใส่ประดับกันฟิก ไม่ทำให้ Ledin ต้องเสีย damage จากการใช้ Mass Mage แล้วก็นี้ ยิง Spirit Gun ไป นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าติดเกลเราก็สามารถเป็นนกต่อไปตรงนี้ได้ ดูเหมือนว่า Egbert น่ากลัวหน่อย ส่วน Emilia ต้องดูระยะกาด พอกาดมันหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยซ้อนทีเดียว โอเค น่าจะ ปึ๊บ 3 3 ปีปึ๊บ ไป
もう私の番？
โอเค เราต้องส่งลูก summon ให้เกิดประโยชน์ เยี่ยม จังหวะนี้แหละ
ご命令を。
เราก็ค่อย ล่อมาเลย ล่อมาเลยฮะ มาซอลอสดิจัสตัน เยี่ยมโอ้ติดเกลดีมาก เราค่อยๆล่อแบบนี้ก็จะโดนแค่นี้ไม่มีปัญหา ปึ๊บ ไป เบนความสนใจมาทางนี้ เอ็ดเบิร์ดก็เดี๋ยวมันก็จะเดินมาทางนี้ ระยะนี้ไม่มีปัญหา แนะนำว่านี่ เราอยู่ตรงนี้ไป ปึ๊บ อยู่เฉยๆ นี่
もう私の番？
เราแค่อยากให้มันไปโดนระยะเอ็ดเบิร์ดก็พอ นี่
そうだ。
ไป ปึ๊บ
まだ終わらないよ。
มีละเคิลฮะ โอเค เจเมลสนใจทางนี้ละ
ご命令を。
ก่อนอื่นนี่ คราวนี้การ Emilia หมดแล้วนะฮะ เอก็จะทำการนี้แล้วนะ ปึ๊บ Dark Teenager ใส่ เอาล่ะ โชว์ action หน่อยแบบเท่ๆ ปึ๊บ
うだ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 。
เออ
ご命令を。
โอเค ขอตอดนี้ก่อน
これが私の信じる心です。
เราต้องใช้ Yusuke ในการตอดไปก่อน
俺が相手だ。
ปึ๊บ ปิดก่อน นี่ ตอดไปก่อน แล้วก็นี้ ทีนี้ก็หักล้าง Fair Fight เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ ไป ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเหมือนบอทมันในนี่ คือเพิ่ม Attack Emilia ไว้สูง แต่พอไปแทนที่ด้วย MDEF นี่คือมันเบาหวิวไปเลย เสียดายมาก พอไม่มีการกานี่ เอก็เอาเทียริสไปตบเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ก่อนอื่นนี่ เอทำการนี้ Air Slash ใส่ Betty ไป ก่อนนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเราไม่ตีเจเมลตอนนี้ เจเมลไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวรอ buff หมดพวกนี้ก็จะอ่อนแรงไปเองฮะ ตอนนี้ทำแค่จะ10นะฮะ โอเค
はい。
แล้วก็เหมือนจะหานี้ ตอนนี้เจเมลก็ปล่อยนางไปเถอะ แล้วก็เบนความสนใจเขายอมทำได้
ご命令を。
ไป แล้วก็เบนความสนใจให้ Betty เดินเข้ามาหา Ledin เอง แล้วก็เนี่ยเดี๋ยว Yusuke อยู่ที่นี้
もう私の番？
นี่ไป มาแล้ว ไม่ต้องกลัวฮะ ไม่ได้ยืนบนพื้นเป็นเดฟ โอ้ my god หุยกระจอกจุงเบยเธอ ช่วยไม่ได้
もう私の番？
ไม่ต้องห่วง เรามี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เจเมลไม่น่าทางนี้ละ แบ่งร่างได้เลย ปึ๊บ
ご命令を。
แล้วก็ ไป
人、思考、そし て
ไล่ player ใส่ แล้วก็ buff โกดโอ้ยังเหลืออีกหนึ่ง turn จังหวะนี้ใช้ได้แฮะ เอาล่ะ Attack Blessing ให้ Ledin สาเหตุที่เอ็นไม่โยน Attack Blessing ให้ Yusuke เพราะว่า Yusuke ตอนแปลงร่างอ่ะมันมี damage จากการแปลงร่าง 30% และตอนกดยิง skill อีก 30% ถึงทำให้ยูเกะมันแรงโดยไม่ต้องพึ่ง buff tear อีก 30% เลย เนี่ยแหละครับคือข้อที่พิสูจน์ได้ ไปก่อน อยากเห็นหน้าพระเอกตอนตีแหมอวย Ledin ร้ายนะมึงอ่ะ bye bye จ้ะเบดี้ <laughs> ไปแจกคิงคาวอีก 20%
ご命令を。
คราวนี้ก็ bye bye นะจ๊ะ เจเมล แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดนี่ ถ้าไอ้ buff Anger ของ Yusuke หมดนะ buff เนี้ยหมดอ่ะ เอ๊ะแนะนำว่าเนี่ย เอาร่าง summon ของ Liana เนี่ย ไปตีเจเมลเล่นๆ แล้วก็จะทำให้เกรดมันโกรธได้อีกรอบ แล้วเราก็ค่อยใส่ความแรงไปที่ท่า Dark Signature อีกรอบ นี่ก็คือเป็นเทคนิคที่ดีนะ ในการใช้ Yusuke ให้เป็นประโยชน์ เอาล่ะ เราก็ finale กันเพียงเท่านี้นะฮะ bye bye นะคะ เจนม ไป นี่แหละ ประมาณนี้ฮะ เยี่ย yes ผ่านแล้ว ต้องขอบอกเลยว่า ถ้าไม่มี Awake ของ Ledin นะ เอสเล่นแบบนี้ไม่ได้เลยจริงๆ ต้องบอกเลยว่า Ledin ทำงานดีมากแล้วแบบประสาน Yusuke ได้ดี แล้วก็การใช้ร่าง summon ให้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นเครื่องสังเวย ให้ Yusuke มันทำ damage แรงขึ้น นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง ในการเล่นแบบ PVE นะฮะ ก็เป็นอันว่าจบการรีวิว Portable S Ultimate ตามฉบับโพธาของวันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายน 2563 เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ต้องคาดหวังไว้ว่าจะสัปดาห์ต่อไปจะได้เห็นการเล่นแบบโพธาอะไรอีกบ้างก็ติดตามชมต่อได้ในเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้เอ็กก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
闇を抱け現れた偽善たる光の輪で今はまだ暁が見えずとも覚醒する進化のブラ呼びやばさメタモルフォーシスが強く強く絆を作り出す。